เอาห้าวันเก่า
อันนี้แขกบ้านเราเมื่อกี้นี่แขกแท้ แขกบ้านเรา
แม่ลูกเก้าปัญหาถือกระมูแล้วในตลาดเนี่ย
เออ คือกลัวโมว่าสัน
ถือกระมูแล้วในตลาดลูกสร้างอุดรเนาะ
อันนี้มันเป็นแขกแท้ได้พี่น้องแขกบ้านเราได้ตัวนี้
มันก็เจ๊งเนาะ
เท่าไหร่ก็ราคานั่น
เก้าปัญหาครับแม่ลูก
บ่หอดหมื่น
บ่หอดหมื่น
บ่หอดหมื่นพี่น้องเก้าพันห้าลูกสาวอุดร
ลูกสร้างอุดรย่างดี
ของแขกบ้านเราเนาะ
ของแขกบ้านเราครับผม
แขกบ้านเราแต่ว่าเห็นแขกแท้ป่ะมื้อนี่
โอ้ยแขกแค่แล้วเนาะเบิ้งบ่บัตรประชาชน
<laughs> โอ้มีบัตรพี่แขกแท้เนาะแขกบ้านเรา
เบิ้งบัตรประชาชนบ่นี่
โอ้บ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่ง อ่ะเก้าพันมาติ
เก้าพันหาครับเก้าพัน
เก้าพันห้าพี่น้องคุณอยากได้โทรมาหาแขกบ้านเราเนาะ
ฝากเชียงเหนือนะ
ฝากเชียงเนี่ยเชียงเนี่ยเขาอยู่ไสล่ะ
สาขาใหญ่อยู่หน้าอนามัยบ้านเรา
โอ้สาขาใหญ่นั่น
ครับสาขาสองป่าหนวดเมียไหล
เออ โอ้หลายเมีย
อยู่บ้านหนองบาก
บ้านดงบาก
สาขาสามกกไม่ล่มนาเทคนิคกกไม่ล่มวานอน
เออ
สาขาที่สี่ ห้วยหินลาดนาตรงข้ามกันเลยครับเสากิโลใหญ่
นะ เออ
สาขาที่ห้าอยู่บ้านหนองไผ่กลางบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
กลางบ้านน้องไผ่เลยเนาะ
เป็นการเป็นงานสนใจเนี่ยใส่การเป็นงานติดต่อมาเลยศูนย์เก้าศูนย์
โอ้ เออ
สองสี่สามเจ็ดหกหกสองเจ๊กุ๊กไก่
เนาะแขกบ้านเราพี่น้อง
ครับผมฝากนะครับฝากเลยฝากเลย
แขกบ้านเราฝากก็จะได้งัวตัวนี้ก็โทรมาเลยเนาะ
ครับจากได้หัวก็โทรมา
นี่พี่น้องเพิ่นว่าแขกบ้านเราเพิ่น มีงัวอยู่แม่ลูก แขกมาซื้องัว โอ้ เพิ่นจะได้ตัวใดล่ะมื้อนั้น เพิ่นสนใจตัวนี้เนาะ บ่ โอ้มาแต่ทางใดเนาะ มาแต่ทางใดล่ะฮะมาแต่ใส่ มาแต่ทางใด สองดาวโอ้สองดาวมาเบิดครอบครัวเลย สองดาวเพิ่นมาเบิ่งงัวพี่น้อง เพิ่นอยู่สองดาวโอ้ลูกหลานก็มานำมักตัวใดล่ะ โอ้ตัวนี้เนาะเอาไปเลี้ยงหรือเอาไปฆ่า
ค่ะ
ฆ่าอย่างเดียว
ทำบุญ
โอ้ทำบุญฆ่าทำบุญพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเบิดครอบครัว แขกได้เนาะแขกแท้มันมันแบบบ้านเราได้เนาะ ของแท้ๆเลยนะ มาแต่ซองดาวพี่น้อง คนสนใจบักเทิกใหญ่นี่เท่าไดราคาเพิ่น
พ่อจะอู้เอิ้นสามหมื่นหก
โอ้สามหมื่นหก เพิ่นเอิ้นซื่อๆเนาะ โอ้บ่ได้มาแต่ผู้เดียวเลยมาเบิดครอบครัวเลย
แล้วมาแล้วออนด้วยบัวใจตี
เนาะ แขกแท้เด้พี่น้องว่ามันแขกปลอมเด้แขกว่ามันคือแขกบ้านเราเด้ ตลาดโคกเจริญแขกเขาพี่น้องแต่ว่าเออแขกเขามา
เข้าวันดูสิ
มาเบิดครอบครัวเราเลยเด้คุณน่ะแม่ลูกหลานเขานั่นเนาะ
เฮ็ดอยู่ไหนไปซื้อ้ไปขายเอาไปซื้อไปขายอยู่ไหน
โอ
เฮ็ด
เธอไปทำบุญขาทำบุญ
โอ้สมบุญ
เออไปทำบุญ
ไว้ว่านมาขายขาย
บ่เพิ่นขาทำบุญ
อืม
เพิ่นอยู่ซองดาวเพิ่นว่า
ดาว
มาเบิดครอบครัวเลย
มาแปดเข้าคน
มาเบิดทุกคน ทางอันทางอันทางดอนพ้อยมันเวียดนามเขาแต่ว่าทางโคกเจริญนี่แขกพี่น้องมาซื้อว่าแขกเขา โอ้ผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่เตี้ยหัวกึกกึกว่าแขกเขา แขกเขาตลาดอัน โคกเจริญพี่น้อง แขกพี่น้อง อันคนไทยเฮานี่สิมานี่สิมาผู้เดียวสองคนแต่ว่าแขกมานี่มาเบิดตระกูล มาเบิดเฮือนลูกหลานเหลนหลอดก็เอามานำ มาซื้องัว แขกพี่น้องแขกบ้านนั้นซ่องดาว เพิ่นอยู่ซ่องดาวเพิ่นว่าเพิ่นมาซื้องัวไปทำบุญว่าซั่น ได้กันบ่ล่ะหรือบ่ได้กันจ้อย
ได้อยู่มั้งไปส่ง
เนาะเอาไปส่งบ่ได้แล้วบ่ ยังบ่ได้กันอยู่
ขายได้จังไง
โอ้แขกให้สามสิบเอ็ดไปแล้วหาเบิ่งตัวใหม่
เนาะจะไหน
แขกเข้าพี่น้องตลาดโคกเจริญนี่แขกเข้าแต่ว่าตลาดดอนท้อยนั่นเวียดนามเข้า อันนี้แขกเข้ามาแล้วตลาดนี่ขายดีเลยเด้อพี่น้อง
သူတို့ကပြောမှနင်တို့နှစ်နှစ်ကျော်ပြီ
ว่าปีกว่า
ပြောင်းမှာ
เข้าใจว่าคืองึกงึก โอ้เขาจะได้อายุหลายกว่านี้ โอ้ อายุสองปี
สองปีไปไปไหม
โอ้หาตัวละสองสองปีเนาะ
สองปีเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้
โอ้ ต้องต้องหาตัวสองปีขึ้นเนาะ
เวลาสอง
อันนี้อายุอายุบ่ถึงอายุบ่ถึง อายุมันยังไปถึงทำทำบุญไม่ได้เนาะ
ทำทำมันต้องเอาอายุด้วย
โอ้
แล้วก็งัวต้องสวยงาม
โอ้ง่วงง่วงต้องสวยงามต้องอายุต้องถึง
ถึง
เขาเอาไปทำบุญ
ทำบุญ
เขาเอาไปเชือดบ่
แมน
โอ้
แล้วก็แจกเนื้อ
โอ้เชือดแล้วแจกเนื้อเพิ่นไป โอ้พี่น้องพี่น้อง
อิสลาม
สลามเนาะครับ เพิ่นว่าไปทำบุญต้องได้ต้องได้อายุสองเดือนเออสอง สองปีแล้วก็ต้องตัวสวยพร้อม เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปเชือดอะเพิ่นก็สิไปแจกเนื้อพี่น้องเพิ่นทำบุญ พี่น้องทั้งนั้น อิสลามเพิ่นพี่น้อง มาเบิดครอบครัวเลยพี่น้องลองเมืองเด้อแล้วกับแขกบ่คือแขกบ้านเราเด้อเนาะ
สิบแปดได้บ่
อันนี้แขกแท้เด้อนี่
สิบแปดแน่นอนเลย
บ่ ราคาเท่าไหร่ราคาปกติ
สองหมื่นสาม
โอ้เพิ่นให้สิบแปด เพิ่นให้สิบแปดพี่น้อง บ่แม่นแขกบ้านเราเด้ออันนี้แขกแท้เด้ เพิ่นห้องเสาสามขึ้นให้ให้สิบแปด เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้องต่อรองราคาอยู่เออแขกบ้านเราให้ยังถอยเด้อติ
ให้คอยมื่อนั้นหมื่นเจ็ดร้อยแล้วเนาะ
แขกบ้านเรานั่นอันนี้แขกแท้ให้ต่ำที่สุดติ แขกบ้านเรามันให้สูงอยู่มันบ่ซื้อติ เจอแขกแท้ให้ต่ำๆเลยบาดนี้ แปดพันหาเด้อเพิ่นว่า คือเอาหน่อยแท้
สองหาเอาไว้คอยเด้อขึ้นรถคอย
ว่ามันเวียดนามให้ถือกยังแขกยังไงถือกเวียดนามอีกที่ เจอแขกไอ้ก็เจอเวียดนาม บ่
มาน้ำเจ้าหัวแล้ว
บ่พามาตินี่บ่หัวหน้า
เนี่ยหัว
เป็นนายนาติ
ห้องข่อยมา
โอ้นายนาติ เป็นนายนา แขกมาหางัวไปอันทำบุญพี่น้องงัวเถิกเพื่อเอาแต่งัวเถิก
นี่นี่งัวบุรบันน่ะ
เออนี่นี่
งัวทำบุรบัน
นั่นแขกเจอกันบ้านแขกบ้านเรากับแขก ซ่องดาวพ่อกันบ้าน
สองขวบยัง
สองแล้ว
จัดเลย
จัดจัดจัดประเทศเดียวกันมาแต่ทำกันพุ่นเนาะ
จับมือหน่อยนะ
จับมือ อันนี้แขกบ้านเรา อันนี้แขกน้องหลวงแขกซ่องดาว แขกบ้านเราก็แขกซ่องดาวเจอกันถามว่าเจ้าเป็นแขกแค่บ่คนว่า บ่โอ้ มือนี่แขกหลายพี่น้องมีแต่แขกกับแขก ตลาดโคกเจริญเนี่ยหมานแขกเนาะ โอ้
ลูกพี่
ย่ายย่าย ซื้อหมากงูน้ำเด้อ นี่พี่น้อง ย่ายย่าย
มันแก้วชุมพลมีเลย
นี่เด้อของแท้ ของแท้
งัวหรือกวาง
อย่าอย่าลืมแวะซื้อหมากเด้อเราเชี่ยวหมากอยู่เด้อ ไปละ โอ้นี่ไปขึ้นไปละ ย่ายพี่น้อง
มันบอกว่าได้ขาวเราเอาไปกินยา
เอาไปกินยา อืมอย่าลืมหมากเด้อชื่อหมากอยู่ยังบอกเขาไงแวะซื้อหมากตลาด
สีเสียด
สีเสียดหมากแตงคำหมากคำพูดให้เพิ่นโลดเด้
ใช่ไว้ใช่ไว้
ฮอดสี่พันละไปล่ะ
ซื้อที่บ้านหา
โอ้ซื้อสี่พันหาพี่น้องย่ายเอาย่ายเมื่อกินยาเพิ่นว่า สี่พันหาเนาะ
โนนสะอาดบ้านโนนสะอาด
เนาะบ้านนั้นก็
บ้านโนนสะอาด
โนนสะอาด
ครับผม
เออผู้ใดอยากได้ก็ขายต่ออยู่
ขายขาย
แต่ว่าเตรียมหมากไว้โลด
เออซื้อมาสีเสียด
ซื้อหมากซื้อเสียดไว้ให้เพิ่นมันสิเชี่ยวหมากแล้วมันเฒ่าละ สี่พันหามีกำไรมันทึนเนาะ
แม่นครับ
ต้องห้อยไล่เบอร์โทรเขาเบอร์ใดล่ะ เบอร์เบอร์เบอร์มีเบอร์บ่เจ้า
นี่
บอกพี่น้องเขานำแน่ศูนย์หยังศูนย์เก้าสาม
สี่สองสาม
สี่สองสาม
แปดหกห้าสอง
แปดหกห้าสองพี่น้อง เพิ่นว่ามีกำไรละขายรถขายรถพี่น้อง ซื้อไปโตรถไปย่างกินเอ้ามันจะกินเบิดบ่เจ้าคนเหรอ ใช่แล้วตัวซื้อตัวใดตัวใด โอ้ตัวนั้นเนาะซื้อหลายไปใดล่ะ เพิ่นว่าซื้อไปย่างกินว่าซั่นซื้อแบบกิโลมันได้หน่อย ครับผม
เอฟซี
บ่มาแต่มาแต่ทางใด
มาแต่บ้านชัยชนะครับ
โอ้ไซชนะเนาะ ได้บ่ล่ะมื้อนี้
ได้อยู่ครับ
บ่ซื้องัวเลี้ยงบ่
ครับผม
โอ้งัวเลี้ยงเนาะ